สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
นี่ครับเห็ดที่เราได้มา หมู่เช้านี้เนาะสาวติ๊กเนาะ
จ้า
ทำการล้างครับนี่ สาวติ๊กจะทำเมนูอะไรกับเห็ดนี้ครับ
เอาไปผัดพี่น้อง
ผัด
น้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอย
ก่อนอื่นเราต้องมาแช่เห็ดให้ดินมันเปื่อยก่อนจ้ะ ดินตรงขาเพิ่นนี่ แช่แล้วเราค่อยล้าง แช่ไว้จัก แช่ไปล้างไปก็ได้จ้ะ
ได้ผัดหนึ่งพอดีเนาะ
หนึ่งพอดี
ใส่พริกนำเด้อ ใส่จักหน่อยบะ
ใส่พริก จักเม็ดสองเม็ดเนาะ
แม่นให้เพิ่นนี่ แซ่บๆจักหน่อย
รสชาติ
เดี๋ยวมาดูกันพี่น้อง ผัดเห็ดโคนหลวง ที่ออกมาหน้าตาเป็นจังใดเนาะสติ๊กเนาะสิแซ่บส่ำใดเดี๋ยวมา
จ้า
เบิ่งกันครับ นี่ครับเห็ดสติ๊กล้างเรียบร้อยแล้วก็มาฉีกเนาะ ดอกเพิ่นใหญ่เกินครับเครื่องของเราก็ไม่มีอะไรมากมายก็มีกระเทียมกับพริก ไปครับไปผัดเห็ดกัน
ผัดใส่พริกเลยจ้ะพี่น้องจะได้มีรสชาติ
กระเทียมกับพริกตำเนาะ ผัดน้ำมันหอย นี่นะ เห็ดที่บ่าวเคนได้มา พี่น้องเห็นยามใดคือเห็ดเบื่อบ้านเฮาเลย มื้อนี้บ่าวเคนจะพาพี่น้องกินผัดเห็ด โคนหลวงดอกขาวๆอ้วนๆ เห็ดลงไปแล้วก็รอให้เห็ดยุบสักหน่อยครับ เห็ดของเรายุบแล้วครับนี่ก็มาปรุงกันเลย ใส่น้ำมันหอยลงไปเลย เห็ดนี่เพิ่นจะมีน้ำเด้อพี่น้องเวลาเราล้าง น้ำเพิ่นสิออกมา
ตามด้วยผงรสดี กะเอาด้วยจ้า
น้ำตาล
ซีอิ๊วขาว น้ำปลา โอ้ยราดเข่าพี่น้อง
หอมขนาดเลย
เป็นอันว่าเรียบร้อย รอให้เห็ดสุก ชิมรสตามใจชอบ มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า
นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว ผัดเห็ดโคนขาว
ราดข้าวเลยพี่น้อง
ราดข้าวเลยพี่น้อง
ต้องเปื้อนหลายเทื่อ
เมนูง่ายๆ แซ่บ
กินเยอะๆเด้อ สิพาไปเฮ็ดเวียกต่อ เติมพลังก่อน
เติมพลังก่อน กองทัพต้องเดินที่ท้อง เมื่อเช้านี้เฮาแจ่วเห็ด รอบนี้เฮาผัดเห็ดสดๆ พี่น้องผัดน้ำมันหอย ใส่พริกนิดหน่อย
พอมีรสชาติเนาะ
หอมหวาน
เสียงกรอบขนาดนี้เนาะ
กรอบ เห็ดสดๆ ซ้ำเนาะ ร้อนแต่ว่าพี่น้อง ร้อนกับบรรยากาศแบบนี้เข้ากันอยู่ครับ เพราะว่าลมหนาวยังพัดอยู่เลย
เย็นวอยๆ
กินยั่วพี่น้องยามเที่ยงยามบ่าย ช่วงนี้มีแต่เห็ด ก็สิกินแต่เห็ดนี่แหละพี่น้องนี่ เพราะว่ากินอย่างใดก็บ่เบื่อครับ เพราะทำได้หลายเมนูเนาะสาวติ๊กเนาะ
แม่น แกงกันแล้ว ป่นแล้ว ผัดแล้ว
ผัด ย่าง ทำน้ำจิ้ม พี่น้อง FC แนะนำมา สาวติ๊กเสียบไม้ย่าง น้ำจิ้มส้มๆ โอ้ย แม่นความเนาะสาวติ๊กเนาะ
แม่นจ้ะ บ่มีน้ำจิ้มก็ได้ย่างไปกินเล่นเปล่าๆนี่ก็แซ่บหอม เอาเนาะ เดี๋ยวให้บ่าวเคนกับสาวติ๊กกินข้าวก่อนจ้ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเฮ็ดเวียก
เดี๋ยวจะพาไป เฮ็ดเวียกทางไหนมาลุ้นกันพี่น้องมาช่วยกันหลายๆคนเลยเด้อเวียกบ่าวเคนนี่ไปครับ
มาถึงหน้างานแล้วจ้ะพี่น้อง ดี งานหนัก งานใหญ่ของเราก็คือ มาเอาฟืนพี่น้อง
ฟืน
มาเอาฟืนในสวนยางพารา
ฟืนหมดใช่แล้ว
นี่ ช่วงนี้ลมสิแฮงจักหน่อย ง่าแห้งง่าตายเพิ่นมันสิหักลงมาจ้ะ โอ้ย ลมขนาดพี่น้อง เขาหันบ่บุนี่ ไม้เสียเมื่อกี้นี่สายขาด เดี๋ยวสติ๊กสิตั้งกล้องก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเก็บซอยบ่าวเคนเพื่อจ้ะ เก็บมาสมเรื่อยๆ เดี๋ยวเราค่อยตัดเป็นท่อนๆจ้ะ นี่ หน้ายางหักเต็มตามสวนนี่จ้ะ เอาไปไว้เอ็ดอยู่เอ็ดกินนึ่งข้าวเอ็ดกับข้าวอะจ้ะ นี่สติ๊กมักใส่ฟืน นึ่งละประหยัดพี่น้องเอ้ย นี่ อ่ะ เดี๋ยวสติ๊กไปซอยบ่าวเคนก่อนจ้า มาพี่น้องซอยบ่าวเคนก่อน ถ้าเสียงลมดังก็ขออภัยนำเด้อพี่น้อง มาพี่น้อง ซอยสติ๊กบ่าวเคนหาฟืนแน่จ้า
มาตรงนี้เลยเนาะ
มาพี่น้อง ขนมากองไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ กะสิซอยกันหั่นเป็นท่อน พอดีขนขึ้นรถนะบ่าวเคนเนาะ
ครับ
ถ้าต้นใหญ่แฮงก็ให้บ่าวเคนใช้เลื่อยตัดเอา ถ้ามันบ่ใหญ่แฮงสาวติ๊กจะใช้มีดฟันเอา
ประมาณนี้ เพราะบ่าวเคนจะเอาไปตั้งข้างบ้านไว้แบบนี้
ชันไว้ก่อน
ชันไว้ ก็จะได้บ่ผุ บ่ถืกน้ำ มาเฮาสิใช้เราค่อยมาตัดสั้นๆ
ต้นใหญ่ๆ ซอยกันคนละไม้ละมือ เอาฟืนแล้วก็ฟ้าวเมือรับลูกโรงเรียน เพราะว่าเอื้อยที่เพิ่นบ่อยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้วันหยังบ่าวเคน
วันอังคาร
อังคารเลิก 4 โมงแลง ถ้าวันพุธสิเลิกเร็วหน่อย เพราะว่ามาเอาอยู่ห้องเอื้อยสาวติ๊ก จะมาหาเห็ดแล้วเอาฟืนเมือนำเลยเนาะบ่าวเคนเนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วก็เอาฟืนเมือ
อยู่กับธรรมชาติ ดีอย่างนี้แหละพี่น้อง สิ่งไหนประหยัดได้ก็ประหยัด
หากินจากธรรมชาติ หาอหย่างจากธรรมชาติ ถ้าปล่อยไว้มันก็ย่อยสลายเนาะ ไม้เนาะ มันเอาสามารถไปทำฟืน นึ่งข้าว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้จ้ะ มีดสารพัดประโยชน์ คมๆ ถ้าสองยาวก็อยู่โอเค
บ่ พอดีได้อยู่
พอดี
ไว้ให้บ่าวเคนเลยก็ได้ แป๊บเดียว
ช่วยกัน ช่วยกัน นี่ช่วยกันแป๊บเดียว เราก็ได้ฟืนกองโต เมื่อยบ่
บ่เมื่อย จิ๊บจิ๊บ แค่นี้
กินข้าวอิ่มมาแล้วเนาะ
ครับ ไปขนอีกพี่น้อง มาเอาหลาย
ๆ สิไปเอาอีกอยู่เนาะ บ่าวเคนเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเอารถมาเทียบนี่ มันเป็นถนน มาพี่น้อง มาซอยขนฟืนขึ้นรถในจ้าบัดนี้ ขึ้น ขนขึ้น มาเอาต่อข้างในอีกพี่น้อง มาแล้วต้องเอาให้คุ้ม บ่าวเคนวะ พ่อแม่เจ้านายมาเอาซอยนำผู้ ตัดอยู่ข้างในผู้ ผู้ ใช้ฟืนกันจ้ะ ฟืนแหน่แก๊สแหน่ แต่ส่วนมากจะเป็นฟืนจ้ะ
จะเป็นฟืน ยามหนาวนี่เต็กพอได้ผิงไฟ ยามเช้า บ่แม่นหยังดอก เอาไปนึ่งข้าวกะแซ่บ ขึ้นหอม
แม่นจ้ะ
เฮ็ดอยากกิน แต่อยากประหยัดไปในตัวพี่น้อง เจ้าข้างในโอเค เพียบเลยอยู่ข้างใน เอาพอเต็มรถ
ไป สาวติ๊กหาฟันเอาแถวนี้พี่น้องนี่ดิ จะมีกิ่งน้อยๆอยู่แถวนี้ดิ กองนึง ให้บ่าวเคนพ่อแม่เจ้านาย เอาด้นใหญ่ข้างในพวกออกมา นี่สาวติ๊กสิฟันเอาแบบนี้ กิ่งข้างหน้านี่ ฟันเป็นท่อนๆจ้ะ
น่าจะไว้แต่ต้นพูน น่าจะต้องลากออกมาอีก
โค่นมาเป็นต้นเลยติบ่าวเคน
นี่แหละมันจึงอยู่ได้นาน ให้ฮอดปีหน้าพุ้น
นี่เนาะ อยู่กี่มื้อปีหน้าเด้
<laughs> หาฟืนมื้อนี้ใส่ฮอดปีหน้า
ปีหน้า
อย่างคุ้มเลยพี่น้อง ต้นใหญ่ต้องใช้เลื่อย แล้วเราค่อยไปเลื่อยเอาพอดีเตาอีกที สั้นยาวค่อยไปเลื่อยอีกที ช่วงนี้ลมแฮงลมหนาว กิ่งไม้ยางมันสิหักลงมา เจ้าของสวนเพิ่นก็บ่หวงจ้ะ มันเกะกะสวนมันฮก มาเก็บเอาโลด ถ้าเป็นบ้านเฮาในสวนไผสวนมันเด้เนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ให้เก็บเด้ เพิ่นเอาไว้ใช้เอง
ใต้ก็ต้องใส่แก๊ส
<laughs> พี่น้องคนใต้เพิ่นใช้แก๊ส เพิ่นบ่หวง มันรก มาเก็บได้เลย มาพี่น้อง ขนขึ้นท้ายรถบัดนี้
ไปเฮ็ดเสียงนี่
<laughs> มาพี่น้อง ขนขึ้นท้ายแล้วบัดนี้ เต็มบัดนี้ ใส่ฮอดปีหน้า เราจะมาเคาท์ดาวน์ก่อฟืนข้ามปี หาหยังมาย่างเนาะ
หนู
หาหนู เปลี่ยนเป็นหมูบ่ได้บ่
หนูมันตัวน้อยกินแซ่บ
<laughs> หรือไปเอาหอยทะเล ปิดแน่นแล้วบ่
เขาอยู่นี่
เปิดปิดเข้าใหม่กุ๊บกัน นั่นแหละ
ใครมายายฟืนไว้กลางทางเก็บกันนะ
<laughs>
เอาไว้ตัวใหญ่ครับ ก็เป็นยาวถึงเขียน
ยาวโพด
ตะกร้าเจ้าพวกไว้หน้าบ่
เป็นหยังมันบี้บ่ บ่บี้ เอาไว้หั่นล่ะ
เก็บเห็ดกินพร้อม
ไหน แกงก็ออกแล้วบัดนี้
เห็ดแคงหรือเห็ดกับแก้ จะเกิดในต้นยางนี่พี่น้อง
มักขนาดนี้
ถ้าใช้ทุกวันนี่ประมาณเดือนพี่น้อง แต่ถ้าแบบสลับเอ็ดแก๊สแน่นี่ค่ะ ก็ได้เกือบ 2 เดือน
ครับ
<laughs> ถิ่มแห้งเลยได้ ถือกระจกรถได้
เบิดแล้วบ่
เบิด
เนี่ยไปแล้ว
เพราะเราเอามาขึ้นรถเลย
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง และคลิปวันนี้ เรามาเก็บฟืนนำ <laughs> โอเคก็จะใช้หลายเดือนอยู่ครับ เนาะสาวติ๊กเนาะ สักประมาณ 2 เดือนได้ แล้วค่อยมาเอาใหม่ครับ
จ้า
เอาหมดแล้วค่อยมาเอาใหม่ ฟืนหลายพี่น้อง เอาบ่หมดแน่นอนครับ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า